ลูกท่าเรือนะครับ โอ้หลานชายตามธรรมเนียมหลานชายดวงแก้วอีกคนหนึ่งครับพี่น้อง กราบพระวรใจกับทุกท่านด้านหน้าเวทีเขารับบทเป็นใครมาจากไหนครับติดตามรับชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง
เจ้ายัง เจ้าอะไรคนยาก หากินพอปากพอท้อง เกียมตะคองเกียมเบ็ด ทำบาปไม่เข็ดดอกค่า หากินไม่คงไม่ขัด อาชีพถนัด ปานา ผมเองนี่ก็มีชื่อว่าเจ้าอะไรครับ ก็ที่ออกมาคนเดียวกันลูกกำพร้าเหมือนกันครับแต่ว่าก็ไม่ได้กำพร้าแต่กำเนิดคือคนเราเกิดมาก็ต้องมีพ่อมีแม่ด้วยกันทุกคนนะเนอะแต่ว่ามากำพร้านี่ก็ อ๋อครับวันนี้ยังไม่กำพร้าแม่มา ขอบคุณมากครับผม
เวลากันสักนิดครับกราบขอบคุณสำหรับหน้าเจ้าของรางวัล
ก็คนเราเกิดมาก็ต้องมีพ่อมีแม่ด้วยกันทุกคนเนี่ยแต่ว่าพ่อแม่นั้นเนี่ยมันก็มาเสียไปเมื่อ ปีก่อนนู้นน่ะที่น้ำท่วมเยอะๆอ่ะ ใช่ไหมล่ะอยุธยาในอยุธยาเลยเพราะในอยุธยานี่เมื่อก่อนเนี่ยเขาก็เอาดินตักมาทำเขื่อนเขื่อนยังไม่แตกนี่ตาป๊อกกับยายอ้อยกำลังชงน้ำตั้งร้านเลย แล้วล่ะแล้วอยุธยาเขื่อนมันแตกพอดี น้ำมันมาเขาหนีก็ไม่ทันเขาก็ลอยไปกับน้ำเลย เราก็ช่วยไม่ได้เราก็ยังเด็กใช่ไหมเราก็เอาชีวิตเรารอดมาได้แต่ว่า ก่อนที่เขาจะเสียไปเนี่ยเขาก็ทำมรดกไว้ให้อยู่ชิ้นชิ้นหนึ่ง แล้วก็ไม่เหมือนกับพ่อแม่คนอื่นนะเหมือนแบบยังไงทำมรดกชิ้นเนี้ยเป็นแบบคือเขาทำให้เราอะพ่อแม่คนอื่นก็จะเป็นพวกที่นาที่สวนพวกตึกแถวคอนโดอะไรประมาณนั้น แต่ตะป๊อกกับยายอ้อยเนี่ยนะทำคันเบ็ดให้ฉันคันเดียว แต่คันเบ็ดเนี่ยทำให้ฉันโตขึ้นมาได้วันนี้เนี่ยก็คือมาประจำมาหนองน้ำเนี่ยใช่ไหมล่ะก็กะตั้งใจมาตกปลาหาปลาเลี้ยงชีพไปแล้ว วันนี้มาถึงหนองน้ำแล้วดูแล้วไม่มีใครมาตกปลาทอดแหก็ดีเหมือนกันไม่มีใครแย่งปลาเนอะเดี๋ยวฉันมาเดี๋ยวหาไส้เดือนได้หน่อยเดี๋ยวไม่ได้ไส้เดือนได้กดไส้ปีซะเลย เดี๋ยวมาแกเอาอุปกรณ์แป๊บนึงจะไปไหนนะ